สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะทำ กล้วยแขกค่ะ แต่พี่อ้อยไม่ได้ใช้แป้ง กล้วยแขกเนาะ อันนี้พี่อ้อยใช้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะ เป็นแป้งทอดกรอบของอังเคอร์บาร์นะคะที่ใช้ กล้วยแขกพี่อ้อยวันนี้จะใช้เป็น น้ำกะทินะคะ เพราะว่ามะพร้าวหมด <laughs> กล้วยก็ไม่ใช้กล้วยงอมนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยไม่ชอบทานกล้วยงอมเนาะ เป็นกล้วยแบบนวลๆนะคะ ช่วงนี้จะมีอะไรที่เกี่ยวกับกล้วยๆบ่อยๆนะคะ เพราะว่า พอดีได้มาเนาะ ก็ต้องหาทำ สำหรับคนที่ไม่มีมะพร้าวนะคะ ใช้เป็นน้ำกะทิก็ได้เนาะ เป็นแบบกะทิกล่องอะไรแบบนี้ค่ะ ของพี่อ้อยใช้กะทิกล่องนะคะ รอมะพร้าวไม่ได้เนาะ กล้วยสุกก็ต้องรีบทำ เดี๋ยวรอสุกแล้วค่อยดูกันอีกทีเนาะ <laughs> เสียงดัง ได้ขึ้นมาจานแล้วนะคะ จอยใช้กล้วยไม่ถึงหวีนะคะ ลูกหนึ่งผ่าสี่ เพราะว่าเราทำทานเองนะคะ ถ้าหนาๆก็จะไม่อร่อยเนาะ ก็พี่อ้อยชอบ กล้วยบางๆ เสร็จแล้วนะคะ กล้วยแขกง่ายๆเนาะ ทำทานเองในบ้านได้เลยนะคะ เราออกไปไหนลำบากเนาะ ก็ มีกล้วยมีแป้ง เป็นแป้งทอดนะคะ แป้งทอดกรอบนะ ก็ทำได้นะคะ ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องไปหาแป้งมันแป้งอะไรประมาณนั้นเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณค่ะ